สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สวนเกษตรเนาวรัตน์นะครับเช้านี้ที่สวนเกษตรเนาวรัตน์ วันนี้ พาเจ้าของสวน มาเก็บผักบุ้งที่สวนนะครับ เป็นผักบุ้งที่เราไม่ได้ปลูก เป็นผักบุ้งที่ ขึ้นมาเอง ครับแต่ก่อนมันจะเป็นวัชพืชเลยแหละเนี่ยนะฮะปลูกเวลาทำนา เป็นวัชพืชวัชพืชก็คือพืชที่เราไม่ต้องการนะครับ มันจะ ไป เบียดบัง การเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับไปพันต้นข้าวไป แย่งอาหารของข้าวนะครับทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโต เท่าที่ควร แต่ตอนนี้มันไม่ใช่วัชพืชแล้วนะครับ เป็นพืชคลุมดินอย่าง ดีเลย ครับป้องกันการพังทลายของดิน แล้วก็ยัง ให้ผลผลิตเราด้วยครับนี่ยอดสวยๆขาวๆน่าจะเป็นผักบุ้งพื้นบ้านนะครับ ผักบุ้งที่มันเกิดเองตามธรรมชาติ ครับ ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายเนาะ ก็เลยตรงนี้เลยครับเอามา ใช้ประโยชน์ก็คือ เอาไปลวกทำน้ำพริก อร่อยกินกับน้ำพริก นะครับกินกับตำหุ่งกับแซ่บพี่น้องนี่กินสดๆแบบนี้เลย นะครับสะอาด เพราะว่าในสวนนี้ไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวเท่าไหร่แล้ว และที่สำคัญครับนี่ ป้องกันการพังทลายได้ด้วยนะครับดินทรายเรา เนี่ยมันก็จะ ป้องกันการพังทลายรากมันก็จะยึด เถามันนี้ก็จะยึด ดินนะครับฝนตกมาก็ไม่โดนดินโดยตรงโดนผักบุ้งก่อน ก็ซับการ แรงแรงกระแทกของเม็ดฝนได้ ครับ วันนี้จะเก็บไป แจกครับไม่ได้เก็บไปขายเก็บไปแจกเก็บไป รับประทานเองผักบุ้งสวยๆยอดสวยๆเลยหรือว่าผักทอดยอด ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับสมาชิกโคก หนอง นา พัฒนาชุมชน อยากจะเอาผักบุ้งไปรับประทาน เชิญได้ที่สวน ตรงนี้นะครับโคก หนอง นาพอชอของแปลงของ คุณนวรัตน์มนตรี บ้านคูชัย ตำบลนาโพอำเภออำเภอกุดลังนะครับอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม นี่ครับผักบุ้งเป็นแถวยาวไปเลย นะครับยอดอ่อนๆ ดูยอดอ่อนแบบนี้นะครับโอ้สวยมากนี่ครับ โดนน้ำพอดีวันนี้โดนฝนมัน ก็อวบขึ้นนะครับ โดนฝนอวบขึ้นกรอบขึ้น นะครับนี่ผักบุ้งธรรมชาติ สามารถเก็บกินได้ตลอดนะฮะช่วงหน้าฝนนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องผักเลย ผักบุ้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ